โดนเมียด่าค่ะ
ว่า
เงินผิดกฎหมายแบบนี้รับมาได้ยังไง
อืม
รีบเอาไปคืนเจ้าหน้าที่ไม่งั้นจะติดคุก
พอเมียด่าทำให้ไม่สบายใจแล้วเห็นข่าวคลิปซื้อเสียงอุดร กลัวจะมีความผิดจนนอนไม่หลับนอนไม่หลับตัดสินใจยืมเงินเมียห้าร้อยเอามามอบกกต.อุดรธานีเพื่อความสบายใจ การจับซื้อเสียงรอบนี้เนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหม
ยังไม่ได้จับอย่างเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ
เอ่อเมื่อวานนี้ มีประเด็นที่น่าสนใจมากและก็คือมีคนถ่ายคลิป ระบุว่าชาวบ้าน ในเขตเลือกตั้งที่ห้าอุดรธานี กำลังต่อแถวรับเงินห้าร้อยบาท
จากหัวคะแนนของผู้สมัครสสคนหนึ่ง
เหตุเกิดในพื้นที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานอุดรธานี นี่ อาดูคลิปซิ
ยังใหญ่นี่โทรหาผู้บ่าวบ่นี่
เพิ่นถ่ายรูปนำ
หืม ถ่ายไปแล้วละเฮ้อ ผู้ใดผู้ใด สมมุติมีรายชื่อติ
สีขาวอยู่ เออยายดำสีไปรับ
สี่สิบ สองคน
นี่ ท่านผู้ชม เอ่อในเวลาต่อมาคือเมื่อวานนี้เนี่ยใช่ไหม มีหนึ่งในชาวบ้านที่ไปรับเงินมาห้าร้อย ชื่อในเสืออายุสิบสามปี ถือแบงค์ห้าร้อยเข้าสำนักงานกกต.อุดรเลย โดยระบุว่าเสือ ต้องการเงินจำเอามอบเงินจำนวนนี้ให้กับกกต.
เพราะกลัวความผิดที่รับเงินซื้อเสียงค่ะ
ที่สำคัญมากกว่านั้นคือโดนเมียด่า ในเสือบอกเงินห้าร้อยเนี่ยได้มาจากหัวคะแนนของผู้สมัครสสคนหนึ่ง เอาไปแจกให้ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลดอนหายโศกเขตเลือกตั้งที่ห้าเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ พอรับเงินเอาไปใช้หมดเลยแหละ แต่เอาไปเล่าให้เมียฟัง
โดนเมียด่าค่ะ
ว่า
เงินผิดกฎหมายแบบนี้รับมาได้ยังไง
อืม
รีบเอาไปคืนเจ้าหน้าที่ไม่งั้นจะติดคุก
พอเมียด่าทำให้ไม่สบายใจแล้วเห็นข่าวคลิปซื้อเสียงอุดร กลัวจะมีความผิดจนนอนไม่หลับนอนไม่หลับตัดสินใจยืมเงินเมียห้าร้อยเอามามอบกกต.อุดรธานีเพื่อความสบายใจ แม้จะเป็นแบงค์คนละใบกับที่รับมาห้าร้อยเมื่อครั้งวันที่สี่กุมภาพันธ์ก็ตามทีจากหัวคะแนน เบื้องต้นเนี่ย
ฝ่ายสืบสวนเจ้าหน้าที่อะค่ะก็รับมอบเงินจำนวนนี้ไว้แล้วก็บอกจะกันในเสือเอาไว้เป็นพยาน
ในเสือไม่มีความผิด นี่ทำให้เสือดูจะโล่งใจ รับมาห้าร้อยในเหตุการณ์ตามคลิป ขณะที่นายพนุมาตรจิตวสินกุลหรือเฮียเปียกช่วยด้วยซึ่งเป็นอินฟลูอยู่ที่อุดรเนี่ย บอกนะครับว่าคลิป หัวคะแนนแจกเงิน มีชาวบ้าน ยี่สิบถึงสามสิบ คนเนี่ยต่อคิวกันรับเงินจากหัวคะแนนคนละห้าร้อย
ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ
แต่ แต่กฎหมายมันมีข้อยกเว้นเนี่ย
ว่าถ้าชาวบ้านผู้กระทำผิดเอาเงินมามอบให้กับกกตถือว่าเงินนั้นเป็นหลักฐานและไปให้การกับกกตผู้กระทำความผิดก็ไม่ต้องรับโทษเจ้าหน้าที่เขาจะกันเอาไว้เป็นพยาน
อืม อาเฮียเปี๊ยกคงจะสื่อสารไปถึงอีกประมาณยี่สิบคนที่ต่อแถวเนี่ย
ค่ะ
ว่าถ้าเอาเงินมาคืนกกต จะถูกกันเป็นพยานแต่ถ้าไม่เอามาคืนจะโดนแจ้งจับ ในเวลาต่อมาท่านผู้ชม นี่มีโผล่มาอีกคลิปหนึ่ง
อันนี้คลิปเสียงค่ะ
อุดรเหมือนกันนะ
เป็น
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้
ค่ะ
เป็นคลิปเสียงชาวบ้านชวนกันไปรับเงิน มีเสียงคุณยายคนหนึ่งโทรศัพท์ไปชวนเพื่อนบ้านปลายสายถามว่าจะไปไหน ยายบอกว่าบ้านจุดจุดจุดไง มีเอ่ยชื่อคนบางคน ยายยังบอกได้ว่าเขาได้กันห้าร้อยเอาบัตรประชาชนมาด้วยมามาเขาแจกกันสวดๆ
บ่อีหลีสิพาไปดอก
ไปใส่เนี่ยไปใส่ก่อน
ยัง
ไปยักบาท
เขาเจ้าไปมาแล้วว่านไม่ได้ผู้ละห้าร้อยอยู่
โอ้ได้หลายตัวเนี่ย เจ้าได้ปะ
เอาบัตรประชาชนมาพร้อม
อ่าคนละหาร้อยบ่
แมน
ไผสิพาไปเพราะผู้ซอยบ่พาไป
โอ้ยผู้ใดพาไปก็ได้ดอกไปเองก็ได้มาลูก
โอ้บ่กล้าไปดอกถ้าไปเองนะ
มามามาลาไป
โอเคโอเค
อันนี้มันเอาบัตรดูมันเปิดว่ามันก็ยังได้เนาะ
ห้าร้อยติ
เอาบัตรเอาไปนั่งก็ได้เจ้า เมียนต้องบัตรเอา ว่าบ่อีหลีสิพาไปดอก
ไปใส่เนี่ยไปใส่ก่อน ไปยักบาท
อ้าววนแล้ว เอ่อเมื่อวานนี้รวมการกันเลย ตัวในแหวงเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิป ตัวในเสือที่พูดถึงตะกี้เป็นคนรับเงิน เอ่อเข้าพบตำรวจแล้วทีนี้หลังจากเอาเงินห้าร้อยยืมเมียไปให้กับกกต บอก
ค่ะ
อารับไปแล้วมามอบกกตถูกกันเป็นพยาน
มีสองคนไปโรงพักหนองหานอุดรธานีค่ะ
เข้าให้ปากคำ
ในฐานะพยาน
โดยมีผู้สมัครสสเพื่อไทยเขตห้าอุดรกรวีสารคำมาให้ข้อมูลเพิ่ม เพราะก่อนหน้าเนี่ยกรวี ผู้สมัครเพื่อไทยเขตนี้เอาหลักฐานเป็นคลิปไปยื่นกับกกตอุดรธานี
แล้วก็แจ้งความเอาไว้แล้วที่โรงพักหนองหานเพื่อให้ตรวจสอบคลิปนี้
ว่า
ผู้สมัครสสของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งซื้อเสียงจริงหรือไม่
เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือตอนนี้มีทั้งคนรับเงิน และมีทั้งคนถ่ายคลิป
ค่ะ
มาเป็นพยานแล้วกกตจะทำได้ขนาดไหนอย่างไร แหวงซึ่งเป็นคนละแหวงกับที่ผู้ชมนึกถึง ในแหวงคนถ่ายคลิปคนนี้เนี่ยบอกว่าคลิปที่ผมถ่ายไว้เนี่ย
เป็นคลิปที่หัวคะแนนแจกเงินให้กับชาวบ้านจริงๆและเนี่ยมีชาวบ้านที่เขารับเงินมาร่วมเป็นพยานให้ปากคำด้วยกัน
อืม
บอกหลังจากที่ผมมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ผมโดนข่มขู่คุกคามมาตลอด
อืม
แต่ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมผมไม่กลัวตาย
ต้องการให้เลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่อยากให้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง กกต.เรียกผมไปสอบถามแล้วก็กันไว้เป็นพยานแล้ว อันนี้หมายถึงแหวงนี้นะ
ว่าถ้าเอาเงินไปคืนให้กกตเนี่ยจะโดนจับ ทีนี้ชาวบ้านก็เลยกลัวก็เลยไม่ไปการถ่ายทำของผมนี่ผม ถ่ายจริงคลิปไม่ได้ตัดต่อครับ มีพยาน
ก็มันเหตุการณ์จริงเราไม่ได้เมคแล้วล่ะ
มีมีพยานเหตุการณ์จริงครับผมผมผมไม่ได้ไป ใส่ร้ายเขาเพราะว่ามันเป็นเป็นจริงครับ เพราะผมก็อยากเห็นบ้านเมืองเราเนี่ย เป็นประชาธิปไตยการเลือกตั้งก็ให้มัน บริสุทธิ์ครับไม่อยากให้การเอาเปรียบกันก็เลยได้นำคลิปส่งกกต.
หกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวตามกันดู นี่มีทั้งคลิป มีทั้งคนถ่ายคลิปมาให้การ มีทั้งคนรับเงินห้าร้อย เมียด่าแล้วเอาเงินมาคืนมาให้การเนี่ยเดี๋ยวผลจะเป็นยังไง